ขอแค่เพียงความใฝ่ฝันอันบรรเจิดย่อมก่อเกิดศรัทธากล้าสร้างสรรค์ เป็นคนรวยที่ happy นั้นไม่ยากหากฝ่าฟัน คนเท่านั้นที่ลิขิตชีวิตคน คนเท่านั้นที่ลิขิตชีวิตคน ก็ผมหนุ่มน้อยหน้ามนคนจังหวัดลำปางนะครับ ตัวเล็กแต่ใหญ่ ครับทวีใจตาสวัสดีครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับที่ผมเดินทางเข้ามาสู่ HappyMPM วันนี้ทำไมผมถึงเลือก HappyMPM ครับ ก่อนอื่นโอกาสทองนะครับ ที่นี่ผมบอกได้เลยว่าเป็นโอกาสที่สร้างชีวิตให้กับผมต่อไปในอนาคตนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่อำนาจอามาตย์ใหญ่ด้วยครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมจริง ๆ แล้วผมเป็นคนจังหวัดลำปางนะครับ เดินทางเข้ามาสู่กรุงเทพมหานคร เขาบอกว่าคนที่ไหน คนเยอะอยู่ที่ไหน เงินอยู่ที่นั่นใช่หรือใช่ ครับ เช่นกันครับวันนี้ครับในห้องของ HappyMPM วันนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แสดงว่าวันนี้ที่ HappyMPM นะครับ มีขุมทรัพย์อย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นครับวันนี้ที่ผมเปิดโอกาสเข้ามาที่นี่นะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะเข้าสู่ในระบบเครือข่ายนะครับก่อนหน้านี้ ผมนะครับได้เดินทางเข้ามาทำงานที่กรุงเทพเนี่ยหลายอาชีพมากเลยครับ เป็นรปภก็เคยเป็นนะครับ แล้วก็ได้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งครับ7 ปี และก็เดินทางเข้ามาสู่ของโรงแรมอีก 10 ปีนะครับ แล้วก็เข้ามาทำในส่วนของธุรกิจค้าส่งนะครับ ดังนั้นครับส่วนที่เหลือผ่านมานะครับ เวลาของผมเนี่ยล่วงเลยไปประมาณเกือบ 30 ปี ผมมองว่าช่วงนั้นนะครับ ชีวิตก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ผมได้มาเจอโอกาสกับธุรกิจเครือข่ายที่หนึ่งครับ ตอนนั้นผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับพอผมก้าวเดินเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายเพียงแค่ปีเดียวครับทำให้เกิดสิ่งที่เราคือเรามีเป้าหมายนะครับ เกิดกับตัวเราคือตอนนั้นนะครับผมทำในธุรกิจเครือข่ายแบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับ แล้วก็ได้รถป้ายแดงมานะครับ ดังนั้นผมก็เลยว่า เอ๊ะทำไมธุรกิจเครือข่ายเนี่ยทำไมมันดีกว่างานที่เราทำจริงๆ ถามว่าจริงๆ งานทุกงานดีหมดนะครับ ผมเคารพนะครับ แต่ว่าวันนี้งานอันไหนที่จะสร้างความสำเร็จให้กับเราได้เร็วนะครับ พอดีผมได้เจอ หลังจากตรงนั้นครับ ผ่านพ้นมาสักระยะหนึ่ง ผมก็ได้เจอธุรกิจเครือข่ายอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมนะครับได้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ได้บ้านได้รถ แล้วก็เป็นคนคนหนึ่งครับ ผมก็ไม่เคยคิดว่าเราน่ะจะได้ขับรถคันละล้าน มีบ้านให้แม่2-3 ล้านอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่เคยคิดนะครับ ถ้าไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายครับ ทีนี้ทำไมผมเลือกที่ happy ล่ะครับ วันนี้ครับ ผมมองผมเข้ามานะครับ ด้วยนะครับผมวิเคราะห์นะว่าธุรกิจเครือข่ายที่ HappyMPM เนี่ยมีความพร้อมสูงมากเลยนะฮะความพร้อมทุกอย่างครับวันนี้ในเรื่องของทั้งระบบนะครับระบบก็ทรงพลังมากก่อนหน้านี้ผมทำแต่ออฟไลน์นะครับแต่วันนี้ผมมาเจอเครื่องมือที่ออนไลน์อีกนะครับผมก็เลยเอามาผสมผสานนะครับวันนี้ครับ ในเมื่อเราตัดสินใจนะครับที่จะสร้างอนาคตวันนี้ผมตัดสินใจที่จะลงมือทำอย่างเต็มที่เลยนะครับวันนี้ก็เห็นนะครับทีมงานของผมนะครับกับในกลุ่มของพี่อำนาจเนี่ยขึ้นในตำแหน่งหลายๆท่านนะครับเป็นพี่น้องกัมพูชาทั้งหมดครับพี่น้องกัมพูชาขอมือหน่อยครับ โชว์ตัวหน่อยครับปรบมือให้กับพี่น้องกัมพูชาครับวันนี้ผมทำงานนะครับก็ ผมทำด้วยความเต็มความมุ่งมั่นนะครับและก็ใส่หัวใจลงไปนะครับวันนี้พี่น้องกัมพูชาข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามป่าข้ามเขามาครับเขาก็ต้องการความสำเร็จเหมือนกันนะฮะวันนี้มาเจอเครื่องมือดีๆนะครับมาเจอบริษัทดีๆมาเจอบอสแล้วก็ทุกอย่างครับบริษัทที่นี่นะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานของเรานะครับซึ่งมีประสบการณ์และก็สามารถที่จะต่อธุรกิจตรงนี้สามารถเปลี่ยนอนาคตได้นะครับวันนี้ก็เลยเกิดแรงโมเมนตัมนะครับที่ทำให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จขึ้นสู่ หลายๆตำแหน่งนะครับแต่ตรงนี้ก็คือเป็นแค่ก้าวแรกนะครับ ที่เรากำลังจะเดินก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จขั้นสูงสุดกับ HappyMPM นะครับผมขอฝากไว้ว่าวันนี้ เรานะครับ ถ้าเราเลือก ที่จะประสบความสำเร็จสิ่งกับงานกับเป็นสิ่งหรืองานที่เราทำนะครับถ้ามุ่งมั่นนะครับตั้งใจและรอคอยผมเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจว่าใครๆก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับเพราะแฮปปี้มีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรานะครับเป็นเครื่องมือที่พร้อมทันสมัยนะครับและทรงพลังจริงๆนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ถามว่าธุรกิจที่ทำก็ดีนะครับทุกบริษัททุกธุรกิจทุกสาขาอาชีพดีหมดครับแต่วันนี้ผมมองว่าในความคิดของผมนะครับผมมองว่าวันนี้ธุรกิจไหนล่ะที่จะสร้างให้เรานะครับประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับได้ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาทำงานถึงตลอดชีวิตนะครับวันนี้ที่ผมเลือก HappyMPM ผมบอกว่า ก็คือว่า เรานะครับต้องการที่จะ Passive Income นั่นเองนะครับวันนี้เราทำ 3-5 ปีหรือหลังจากตรงนั้นไปนะครับเราก็สามารถ Passive Income ได้นะครับเพราะว่าเครื่องมือที่ทรงพลังนะครับวันนี้บริษัท HappyMPM ไม่ว่าจะเป็นแผนหรือสินค้านะครับ เจ้าของทุกอย่างครับองค์ประกอบครบพร้อมนะครับเพียงแค่เราตัดสินใจและประสบความสำเร็จกับ HappyMPM ครับสวัสดีครับ